ดูกันวันนี้นะคะว่าสำหรับ Visualization ที่อยู่บน Power BI Desktop และเป็น Paginated Report มีวิธีการใช้ยังไง แล้วก็หน้าตาเป็นยังไงบ้างนะวันนี้นะคะก็กลับมาเชิญน้องเติ้ลอีกครั้งหนึ่งค่ะนะก็ขอเชิญน้องเติ้ลได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเติ้ลนะคะ วันนี้เติ้ลจะมาแนะนำวิธีการใช้ Paginated Report บน Visual Power บี ไอ Desktop นะคะ ตัว Paginated Report Visual ใน Power บี ไอ เนี่ยจะช่วยในการแบ่งหน้ารายงาน แบ่งหน้าข้อมูลใน Power บี ไอ Report ของเราในรูปแบบของตาราง โดยที่ตัว Page- Paginated Visual Report ของอันนี้ค่ะ จะสามารถช่วยในการ Export ข้อมูลจากตัว Power บี ไอ Report ของเราออกมาได้ด้วย โดยต่อมาเราจะมาดูวิธีการใช้ตัว Paginate Visual อันนี้กันนะคะ อันนี้เป็นหน้า Power บี ไอ ใช่ไหมคะ ตัว Paginate Report ของเราเนี่ยจะมีหน้าตาอย่างนี้ วิธีการใช้ Paginate Report นะคะ โดย Paginate Report ในตัว Power บี ไอ ของเราเนี่ยจะอยู่ในรูปแบบของ Table วิธีการสร้าง Paginate Report เมื่อเราคลิกเข้าไปที่ตัวหน้า Visual มันก็จะขึ้นมาให้เลือกสอง Option ในส่วนของ Create Paginate Report แล้วก็ Connect to Report ไอตัวข้างบน Create Paginate Report เนี่ยจะใช้ก็ต่อเมื่อเราไม่มีตัว Report ที่ที่อยู่ในตัว Power บี ไอ ของเรา เราก็จะกด Create Paginate ซึ่งตัว Create นี้ส่วนใหญ่เอ่อมันจะขึ้นมาให้เลือกตัว Data ซึ่ง Data Source ก็จะเป็น Data Source ที่เราจะใช้ในตัวของหน้า Report ตัวหน้า Report เมื่อกี้คือตัวข้อมูลของ Cafe โดยการ Create Paginate Report เนี้ยค่ะ เราสามารถเลือก Field ในการแสดงเป็น Table ได้ อันนี้เราจะสร้างเป็น Table ของ Dealer by type แล้วก็เป็นในขั้นตอนนี้เราก็จะเลือก field ตามที่เราต้องการจะโชว์ในตัว Table Report ของเรา ส่วนนี้ อันนี้ต้นจะเลือกง่ายๆมาเป็น ห้า field อันนี้เป็น Province Dealer Name Type Quantity แล้วก็ Amount อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหน้า Paginate Report ของเราที่สร้างใน Power บี ไอ Service โดย Paginate Report ที่แสดงนะคะ มันจะแสดงเป็นหน้า เหมือนเวลาเรา export ไฟล์ออกมาเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็เซฟตัว Report ตั้งชื่อเป็น Error โดยหน้าตัว Paginate Report ในหน้านี้จะเราจะเอาไปใช้ต่อในตัว Power บี ไอ Report Report ของเราค่ะ อันนี้รอเซฟ เมื่อเซฟเซฟเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะมาเราก็จะกลับเข้ามาที่หน้า Power บี ไอ Report และกดเข้าที่ตัว Connect to Report มันก็จะไป Connect Report ของ Paginate Report ที่เราสร้างขึ้นในตัว Workspace ของเราค่ะ โดยวิธีใช้เราก็คลิกหน้า Report ที่เราจะต้องการที่จะใช้ แล้วก็กดที่ Report ตัว Paginate Report เราก็จะมาโผล่ในหน้า Power บี ไอ Report ของเรา โดยตัว Paginate Report เนี่ย เราก็สามารถเปิดดูออกมาเป็นเพจได้ และข้อดีของ Paginate Report อันนี้นะคะ เราสามารถที่จะ Export ไฟล์ข้อมูลใน Power บี ไอ Report ออกมาเป็นได้หลายไฟล์เป็น พี ดี เอฟ Excel ได้ตามนี้ เมื่อเรากดคลิกมันก็จะเป็นไฟล์ให้เราเซฟ แล้วก็มันก็จะเป็นไฟล์ข้อมูลจากตัว Report โดยแบ่งเป็นหน้าตามที่เราสามารถดูได้ค่ะ อันนี้เป็นข้อดีของ Paginate Report สำหรับใช้ในที่อยู่ใน Power บี ไอ Desktop ค่ะ ในส่วนของ Paginated Report วันนี้เติ้ลก็ขอจะแนะนำวิธีการใช้แค่นี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็จะเห็นกันนะคะว่าเรามีการสามารถใช้ตัว Paginated Report นะคะ Visualization บน Power บี ไอ Desktop ได้ เวลาเรา Publish ขึ้นไปแล้วเนี่ยทำให้รายงานที่อยู่บน Power บี ไอ Service ค่ะ มีตารางข้อมูลที่ถูกแบ่งแยกออกมาเป็นเพจๆได้ด้วยนะ แต่อย่างที่เรียนแจ้งต้นตอนต้นนะนะคะว่าลักษณะรูปแบบรายงานแบบเนี้ยจริงๆนะคะเราสามารถที่จะสร้างเป็นอีกรายงานหนึ่งแยกออกมาเลย โดยที่ไม่อยู่ใน Power บี ไอ Desktop ค่ะนะแต่ว่าตัวโปรแกรมที่ใช้นะคะ เราจะเรียกว่า Power บี ไอ Report Builder จะเป็นสำหรับในส่วนของตัว Paginated Report ไปเลยทีเดียวค่ะอ่ะใครสนใจนะคะที่อยากจะทราบว่าเอ๊ะ Power บี ไอ Report Builder เป็นยังไง มีวิธีการสร้างยังไง ก็คอมเมนต์กันมานะคะ แล้ว Fusion ก็จะทำการรวบรวมแล้วก็สรุปแล้วก็นำมาเสนอในครั้งครั้งต่อๆไปค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ